สวัสดีครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งลูกควายนะครับ นี่ ความน่ารักของลูกควายแต่ละตัวนะครับ นี่ครับเขานอนเล่นอยู่ ห่มไม้ถ่าแม่นะครับ เบิ่งนี่ครับ ลูกควายน้อยนะครับ ควายน้อยน่ารักนะครับ เบิ่งตาแต้มนะครับ เป็นควายไทยชัดเจนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ออกสีดำๆนะครับ ซึ่งจะออกนะครับ เพิ่งจะคลอดได้บ้านโดนนะครับ โอ้ตาหักนะครับ นี่ เบิ่งความน่ารักนะครับ ของคนเลี้ยงควายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆเพิ่นสิให้เราจับบ่ อืม เดี๋ยวมาอีกแล้ว จับได้อยู่นะครับ เพราะว่า เราคนเลี้ยงควายคือกันครับ